เราจำได้เราเริ่มต้นเปิดมาณตอนนั้นเนี่ยในตอนที่เปิดเนี่ยก็เราคาดว่าจะรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ก็ประมาณ 45 ล้านคนใช่ไหมคะในปีนั้น
ถูก
ซึ่งในปีที่ผ่านมาก่อนที่เราจะย้ายสายการบินบางสายการบินเป็น low cost airline หรือเป็น
อ่าฮะ
budget airline เนี่ยไปไว้ที่ดอนเมืองผู้โดยสารก็มันเกินยอดที่ควรจะรับได้ไปแล้วคือเกินไปถึง 50 กว่าล้านแล้ว
โอ้
พอย้ายไปเราก็คาดหวังว่าจะถอยกลับมาที่ 45 เพื่อเข้าแผนในการปรับปรุง
อ่าฮะ
เข้าแผนในการเข้าสู่เฟส 2ที่มันจะเตรียมการรองรับใช่ไหมคะแต่ยอดผู้โดยสารก็ยังกลับมาในปี
เฟสสอง
56 ก็ยังกลับมาที่ 50 ล้านมีเศษ 50 นิดๆค่ะ
นิดนิดนะ
50 ไม่ถึงเกือบ 51 ก็ไปถึงตรงนั้นแล้วนั่นคือแสดงถึงขีดความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว
ครับ อ๋อ
ซึ่งในปีนี้ปี 2557 เนี่ย
อ่าฮะ
มีการปรับตัวอีกในบางส่วนนะคะก็คาดว่าผู้โดยสารอาจจะไม่ถึง
ครับ
50 แต่ก็เกือบจะแตะที่
อืม
50 นั่นคือเต็มขีดความสามารถแล้ว
เต็มแล้ว
นั่นในเบื้องต้นนี่ก็คือเป็นการปฏิบัติงานเหมือนกับเฉพาะหน้างานเราก็มีการปรับบางส่วนของเราเพื่อให้เกิดความสะดวกเพิ่มมากขึ้น
อ่า ครับ
แล้วถามว่าเต็มไหมมันเริ่มเต็มมากแล้วคือ
อืม
ต้องเข้าสู่การขยายเข้าสู่เฟส 2 แล้วนะคะเฟส
ครับ
2 เฟส 3 ก็ต้องเข้าใจว่าการทำขยายหรือทำสิ่งก่อสร้างสำหรับระบบสนามบินมันไม่ได้ใช้เวลา เร็วมันต้องมีกรอบเวลาในการทำงานและหมายถึงตัวกรอบงบประมาณที่มันค่อนข้างจะมี
เร็วนะ ใช่ อืม
การพัฒนาไปตามตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับ เนี่ยอย่างวันนี้ที่เราเห็นว่าตอนนี้ผู้โดยสารที่เดินไปเดินมากันทั้งหมดนะฮะยิ่งถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ rush จริงๆสำหรับที่สายการบินกำลังจะออกกันเนี่ยเราแทบเห็นผู้โดยสารเนี่ยแน่นเป็นคิวยาวหมดแล้วก็การให้บริการทางด้านของ
ยัง ค่ะ
ทางอากาศด้วยนะครับ
ใช่
ตัวอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยเท่ากับว่าท่าอากาศยานไทยจะต้องมองยุทธศาสตร์การพัฒนานอกจากจัดกลุ่มสนามบินแล้วเนี่ยจะก้าวต่อไปยังไงในแง่ของผลการดำเนินการเพื่อสอดรับกับแผนตรงนั้นด้วยครับ
ครับ การบริหารท่าอากาศยานนะครับมี รายได้หลักมาจาก2ทางด้วยกันทางที่1คือรายได้จากค่าธรรมเนียม
ครับ
การขึ้นลงเครื่องบินนะครับและค่าธรรมเนียมผู้โดยสาร
อ่าฮะ อ่า
นะครับและค่าบริการเกี่ยวเนื่องกับการบินนะครับของจะเป็นรายได้ทางด้านแอโร
อ่า อ่า
นะครับอันนี้ก็จะเป็นไปตาม ปริมาณผู้โดยสารปริมาณเที่ยวบิน
อ่า
ที่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราจะต้องบริหารความจุสนามบินและการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ ทรูพุตของสนามบินต้อง มีคุณภาพนะครับสามารถรับความจุและก็ปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นได้อย่างเพียงพอ
ครับ อ่าฮะ
ส่วนที่ยากที่สุดก็คือต้องบริหารการขยายความจุสนามบินเนี่ยให้พอดีไม่เร็วไปไม่ช้าไป
อ่าฮะ
นะครับสำหรับสนามบินทุกแห่งนะครับอย่างสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีแผนขยายเฟส 2อย่างที่ทราบ
ใช่
นะครับและยังต้องมีการเตรียม พิจารณาทางเลือกต่างๆเช่นการพิจารณา Domestic Terminal
นะฮะ
หรือการพิจารณาเฟส 3 เฟส 4 South Terminal ต่อๆไป
อ่า
ส่วนอีกมิติหนึ่งคือการบริหารฐาน รายได้อีกแห่งหนึ่งก็คือว่า
อ่าฮะ
สนามบินเนี่ยเป็นที่ที่คนเดินทางมาเนี่ยนะครับอย่างที่สุวรรณภูมิเนี่ยเดินทางมาถ้าเฉลี่ยนะครับวันละ150,000 ก็ถือว่ามีเป็นชุมชนก็คือมีคนเดินทางมาแล้วมี
ฮะ
Public Activity เกิดขึ้น
ใช่ครับฮะ
ซึ่งก็จะเกิด การใช้จ่าย
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานรายได้มี รายได้
อืม
ส่วนหลักส่วนหนึ่งนะครับดังนั้นการจัด
อืม
สถาปัตยกรรมการจัดสถานที่ต่างๆนะเพื่อให้บริการ
ฮะ
lifestyle service เหล่านี้นะครับเพื่อเป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ท่านผอ.พูดถึงคือมันปริแล้วล่ะเราต้องบริหารหน้างานเพื่อให้ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการลูกค้าเราก็เยอะทั้งสายการบินทั้งผู้โดยสารนะฮะแล้วก็หลายๆอย่าง
ใช่
ในการพัฒนาต่อไปขณะนี้เราวางแผนที่ต้องมีการทบทวนแผนการบริหารจัดการสนามบินสุวรรณภูมิทั้งเฉพาะหน้าและเฟส
ค่ะ
2ว่าอย่างไร
ก็คือในการ ทำงานเนี่ยจะมีคณะทำงานต่างๆสายการบินนี่ถือว่าเป็นผู้ประกอบการเป็นลูกค้ารายแรกของเรา
ใช่
ก่อนผู้โดยสารใช่ไหมคะเราต้องดูด้วยว่า
ฮะ